เหงื่อไหลใครย้อยเลยกูเจอโคตี้ชุดนี้เข้าไปเฮ้ย มันคุก อ๋อหลานเสียนรงค์อ่ะ รับผิดชอบได้เสียหลาน อยู่วงการนี้ปั้นให้เป็นโคตี้อย่างเดียวเลยเว้ย อ่ะช่วยไปสัมผัสไปนะครับเท่านี้นะครับ โคตี้แจ๋วเฉพาะต่อไปจ้า ซ้ายมือนี้ ยี่สิบปีโดยประมาณนะครับ ขวามือนี้สิบแปดปีโดยประมาณนะครับ มาใหม่มาใหม่
มั่นใจว่าสิบแปดถึงวะเนี่ย กูว่าลูกกูคงโตกว่านี้นะ
สิบแปดฮะการันตีนะครับ สังเกตง่ายๆครับพอดีมือกูเลยครับ เอาแต่เทศต่อไปช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ทีมงานรถพลังเสียงนะครับ ที่ยังไม่มารับสติกเกอร์นะครับดีเจเจงชาวก๊วยนะครับมาได้เลยนะครับทุกทีมงานนะครับ ติดมันทุกคันนะ ไม่พอบอกเจ๋ง อันนี้บอกบอกได้เลยเสียเจริญนี่เป็นคนรักเด็กเลย
อายาไปด้วย